สวัสดีครับทุกคนมาครับวันนี้อัปเดตเป็นนักเตะรายวันวันนี้เป็นโทนี่ โครสนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูค่าทำแล้วก็ stat ที่มันอัพมาให้ครับของตัวเวอร์ชัน Winter Wildcard นี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวันนี้ เอส บี ซี มี เอส บี ซี อัปเดตอย่างเดียวนะครับ Objective วันนี้เงียบๆไปนะครับ ก็ยังไงก่อนไปอัปเดตฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม มามาเริ่มที่แพ็คก่อนนะวันนี้แพ็คลูปเนี่ยมาเป็น เจ็ดสิบห้า บวก Player Pick นะครับ ก็ใช้การ์ดทองทั้งหมด หก ใบนะครับ จะเป็นการ์ด rare หรือ non-rare ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ใครอยาก loop หาตัว Winter นะครับ หรือการ์ดพิเศษในตอนนี้ก็ลุยกันได้นะครับ เจ็ดสิบห้า ก็ระวังระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี quest ไอ้ <coughs> Premium Winter นะครับ ก็ดูไว้ด้วยว่าเราจะย่อยพวกตัวลีกเอิงอะไรพวกนี้ก็ระวังระวังไว้นะครับ ส่วนแพ็คนี้ แปดสิบห้า double upgrade ก็เป็นแพ็คเดียวกับเมื่อวานนี้นะครับ แพ็คเดียวกับเมื่อวานนี้ เมื่อวานผมก็เปิดไปให้ดูไปแล้วแพ็คหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะทำหรือเปล่านะครับ ส่วน เอ่อ เอส บี ซี Win เอ่อ โทเค็นวันนี้มาหนึ่งใบนะครับ ทำยังไงบ้างอันนี้ผมดูให้นะครับ ก็สโมสรไม่เกินห้าสโมสรนะครับ นักเตะลีกเดียวกันไม่เกินห้าใบนะครับ สัญชาติเอ่อใช้นักเตะสัญชาติเดียวกันเนี่ยขั้นต่ำสามใบขึ้นไปนะครับในนี้แล้วก็ใช้การ์ด rare สี่ใบขึ้นไปเอ่อนักเตะเนี่ย <coughs> ต้องเป็นการ์ดเงินขึ้นไปเหมือนกัน แล้วก็เคมีนะครับ ยี่สิบสาม บวกตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องทำอยู่แล้วอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Winter Wildcard Daily นะครับ อันนี้ก็มาเป็นทุกวันอยู่แล้วนะครับ มาดูโทนี่ โครสกันครับ สี่ quest ค่าทำ แปดสิบเจ็ด หนึ่ง quest แปดสิบห้า หนึ่ง quest นะครับ แปดสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบสาม โอ้โห แปดสิบห้า ตอนนี้เนี่ยใบละหมื่นไปปลายอยู่ ก็น่าจะ quest นี้ก็น่าจะแสนกว่าแล้วนะครับ ส่วน แปดสิบห้า เนี่ย ก็น่าจะเกือบเกือบแสนนะครับ ผมว่าตีคร่าวๆน่าจะมี สองแสนบวก โทนี่ โครส สองแสนบวกหรือไม่ก็ประมาณ สองแสนน่ะนะครับ ตีนี่ตีคร่าวๆ เดี๋ยวไปดูเป๊ะๆในฟุตบินนะครับ ส่วน stat work rate medium medium แต่ที่ตรงนี้ครับ skill move ห้าดาว เท้า ห้าดาวอ่ะ โทนี่ โครส เออ work rate เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า skill move ห้าเท้าห้าตัวนี้ โอ้โห ตำแหน่งเป็น ซี เอ็ม ได้อย่างเดียวนะครับ ความเร็ว แปดสิบสาม เจ็ดสิบแปด นะ finishing แปดสิบเอ็ด ใช้ได้อยู่นะ ไม่ขี้เหร่นะแต่ long shot เก้าสิบ shot power เก้าสิบสาม ไปเลย ยิงไกลนี่อย่างคมนะ vision เก้าสิบสอง cross เก้าสิบเอ็ด นะครับ short pass เก้าสิบหก long pass เก้าสิบหก อืม จ่ายบอลก็ไม่ต้องพูดถึงนะแจ่มอยู่แล้ว โทนี่โครสเท้า ห้า ดาวซะด้วย agi เจ็ดสิบแปด balance เจ็ดสิบเก้า นะครับ ความคล่องตัวก็นี่แหละ ตาม stat ตรงนี้ก็ไม่คล่องอยู่แล้วนะครับ reaction เยอะนะครับ เก้าสิบสี่ ball control เก้าสิบสอง dribbling แปดสิบสี่ composure เก้าสิบสอง เลย อืม react ดี ball control ดีนะ compose เยอะ ส่วน defense เนี่ย intercept แปดสิบเก้า heading หกสิบห้า นะครับ defense average เจ็ดสิบเก้า เกมรับเนี่ยพอใช้ได้นะครับ ตามสไตล์กองกลางแบบนี้นะครับแต่ว่า heading ก็น้อย jumping ก็น้อยนะ เพราะฉะนั้นลูกกลางอากาศตัดไปได้เลยนะครับ stamina แปดสิบสี่ strength แปดสิบ trait มีจ่ายไกลยิงไกลแล้วก็ playmaker สำหรับโทนี่โครสโหก็ตาม stat อะนะก็ยังไงก็กลางกลาง box to box หรือกองกลาง ซี เอ็ม เนี่ยแหละจ๋าๆอยู่แล้วนะครับ ยิงไกลดีจ่ายบอลดี ตรงนี้ทีเด็ดของเขาเลยนะครับ ความเร็วก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมาก อืม ความคล่องตัวก็น้อยนะ แต่ว่าครองบอลเหนียวอยู่เพราะว่า ball control เยอะนะตรงนี้ อืม ที่สำคัญคือ skill move ห้าเท้าห้านี่แหละผมว่ามันดึงดูดตรงนี้นะครับ work rate เนี่ยจะไม่แจ่มอยู่แล้วเพราะเป็น medium medium นะครับโอ้โหผมไม่อยากทำนะ แต่ราคาก็สองแสนนะเดี๋ยวดูราคาเอ้ยดูเวลาก่อนสิบสามวันนะครับสำหรับโทนี่โครสมีเวลาให้คิดตัดสินใจเนี่ยสิบสามวัน อืมมาเดี๋ยวผมพาไปดูเคมีแล้วก็ไปดูค่าทำกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ค่าทำฟุตบินล่อไปสองแสนเจ็ดเลยโหยผมตีผิดไปเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกผมตีไว้สองแสนบวกใช่ปะนี่ล่อไปสองแสนไปปลายอยู่สองแสนเจ็ดเลยอะราคาเอาเรื่องอยู่ ตรงนี้ขอดูตัวเดิมก่อนนะครับ ตัวเดิมเนี่ยก็คืออัพ skill move จาก สาม เป็น ห้า มาเลยนะครับสำหรับโทนี่โครสเนี่ยนะอัพจาก สาม มา ห้า trait เหมือนเดิมนะครับ work rate เหมือนเดิม ตรงนี้เนี่ยที่อัพหนักๆเลยก็ต้องความเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะโทนี่โครสตัวอื่นเนี่ยการ์ดดำการ์ดทองเนี่ยความเร็วมันน้อยเกินไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยอัพมาให้ แปดสิบ ต้นๆนะครับ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ย shooting กับ passing เนี่ยก็ต่างกับการ์ดดำนิดเดียวนะแต่ว่าไปเน้นอีกอย่างหนึ่งที่ boost มาเยอะก็คือ agility นะครับ boost มา สิบสาม stat แต่ก็เราก็ยังที่เราดูกันไปเมื่อกี้มันก็ยังไม่ค่อยคล่องอยู่ดี แต่ว่าก็อัพมาให้จนแบบใช้งานได้ดีขึ้น นะตรงนี้ stamina ก็อัพมาให้จาก เจ็ดสิบแปด เป็น แปดสิบสี่ แล้วด้วย ก็เอ stat สำคัญสำคัญที่ต้องการเอาไว้ใช้งานอย่างความเร็ว stamina agi อะไรเงี้ยก็คืออัพมาให้แบบว่าให้เล่นนะเอามาให้เล่นนะว่าง่ายๆนะครับ ก็แต่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น ในใจผมแอบว่ามันแอบแพงนะ แอบแพงแต่ว่ามันก็ต้องแพงเพราะว่ามันเป็นมันดันอัพ skill move มาเป็นห้าเลยอะ ตัวนี้ เออราคามันเลยแรงหน่อยนะครับ แล้วก็เคมีเป็นผมผมใส่ Shadow นะ เล่นกลางเนี่ย ยังไงก็ Shadow ก็คือครบเครื่องทุกอย่างทั้งความเร็วใช้ได้เล่นรับ โอเคขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องยิงไกลจ่ายบอลเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็นี่แหละ โทนี่ โครสนะครับที่มาวันนี้ อืม เอาจริงมันก็แอบลิงก์ยากนะ เยอรมันเนี่ย นักเตะเยอรมันถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะ แต่ว่าเยอรมันเรอัลมาดริดเนี่ยมันก็มีรูดิเกอร์ที่ <coughs> บางคนก็ยังใช้กันอยู่ ก็พอจะช่วยลิงก์ได้นะครับ อืมผมมาทำไหมเดี๋ยวขอแอบคิดดูก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ราคามันพุ่งไปหน่อยนะครับ ล่อไปสองแสนเจ็ดเลย เออ โอ้โห อ่ะ เรียบร้อย มาดู rate กันอีกทีแปดสิบห้า double upgrade นะครับ ยังไม่ได้ไม่ได้ก็ขอการ์ดสีแล้ววะงานนี้ อืม อ่ะ ดู rate กัน ฮึบ สีทองอลามมาเลย walk out ซี เอ็ม เป็นกอเลสกาโอ้โห แปดสิบเจ็ด แปดสิบห้า นี่เกลือมาสองวันแล้วนะ เมื่อวานก็เกลือ วันนี้ก็ยังเกลืออยู่ ไส้ในเป็นเซอร์จิโอ บุสเกตนะครับ โอ้โห นะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปอัปเดตเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับผม